สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาพบตามสัญญานะครับผมว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูหุ่นแปลงร่างกันบ้างดีกว่าครับผมคลิปก่อนๆก็ดูหุ่นประกอบ หุ่นตัวต่อหุ่นเลโก้นะครับผมหลายรูปแบบไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนบ้างนะทุกที่ก็ดูของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับของเล่นหน้าโรงเรียนก็มีขายเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูของเล่นจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทกันบ้างด้วยครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับโอ้โหคลิปก่อนก็ดูหุ่นไปหลายรูปแบบนะครับผมครั้งนี้อันนี้ก็มาดูหุ่นเนี่ยไดโนเสาร์อันนี้ผมเคยคิดว่ารีวิวไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นหุ่นจากร้าน ดี ไอ วาย นะครับผม ดี ไอ วาย ก็ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้ก็คิดว่ายังมีขายอยู่อันนี้ก็จะเป็นหุ่นไดโนเสาร์ที่ว่าแปลงเป็นบล็อกได้ให้ไดโนเสาร์บล็อกแล้วอันนี้เป็นไดโนเสาร์เอ่อรูปไข่อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแปลงร่างได้นะครับผมแต่ครั้งนี้นะครับเป็นของเล่นที่มาจากร้านเออทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นรูปไข่เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าตัวไดโนเสาร์คิดว่าคงจะไม่เหมือนกันเพราะว่าดูจากหน้าปกเขานะครับเห็นไหมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆไดโนเสาร์แปลกๆฮะมันมีเขาแบบเนี้ยก็คงเป็นไดโนเสาร์แบบเป็นสัตว์ประหลาดมากกว่านะครับผมสัตว์ประหลาดในเรื่องของพวกยอดมนุษย์อย่างเงี้ยนะผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เป็นเป็นแพ็คแบบนี้นะครับผมเป็นรูปไข่เล็กๆเอ่อตัวหนึ่งยี่สิบห้าบาทนะครับเออชิ้นหนึ่งนะครับผมเขาก็จะมาเป็นแพ็คหลายๆอันนะครับผมไปตัดแพ็คมานะฮะยี่สิบห้าบาทนะครับจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นผมก็อ่านไม่ออกนะครับด้านหลังแพ็คก็ไม่มีเลยนะซื้อมาเอ้ยน่าสนใจดีมีรูปไดโนเสาร์แปลกๆด้วยก็เลยซื้อมานะครับผมอ่ะนี่สัตว์ประหลาดนะครับต่อไปก็มาดูไดโนเสาร์อีกแบบนะครับอันนี้เป็นไดโนเสาร์จักรกลนะครับจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเหมือนกันเลยนะครับผมก็ไปซื้อมาจากร้านเดียวกันเลยนะครับผมอันนี้ราคาสี่สิบห้าบาทนะครับผมเป็นเอ่อตรงนี้ก็เขียนว่า Five in one Deformation นะครับผมได้ in one function นี่ Come and fight with me โอ้โห มาสิ มาสู้กันอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์รวมร่างด้วย Five in one Deformation นะครับสามารถที่จะเล่นแปลงร่างรวมร่างได้นะครับผมตรงนี้เขียนว่าไดโนเสาร์ครับเออมาชามาชาเออก็เออมันมาจากคำว่าเออ machinist mechanic แปลว่าเออช่างยนต์เนี่ยช่างกลช่างเครื่อง mecha นะนะถ้าเกิดว่าเติม S นะครับ mechanic นะครับ N I C นะครับเติม S ก็เป็นเป็นพวกเออเรียกว่าไงฮะระบบเครื่องยนต์กลไกครับผมนะหรือว่ากลศาสตร์นั่นเองนะครับผมนะ mechanics เติม S นะครับผมตรงนี้จะเขียนว่า cool นะครับ Mechatronic Mechatronic ไดโนเสาร์นะครับ Mechatronic ก็เป็นสองคำที่มารวมกันก็คือ Mechanics นะครับผมรวมกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นศัพท์ที่ว่าโอ้โหสุดยอดมากครับแปลว่าการสร้างหุ่นยนต์นะครับเป็นศาสตร์การสร้างหุ่นยนต์นะครับเอ่อ Mechatronic นะครับผม Mechatronic แค่อ่านตรงนี้ก็สุดยอดมากๆแล้วครับผมเนี่ยฮะบางทีภาษาอังกฤษผมก็ชอบมาเรียนจากไอ้ปกของเล่นเนี่ยครับอ่าตรงนี้ก็มาอ่านกันครับตรงนี้อันนี้ College Fight นะครับ Model that เอ่อ can be combined นะครับผม into super นะครับ Mecha Display ก็โอ้โห แบบว่าสุดยอดมากๆเลยสามารถที่จะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ด้วยซูเปอร์เลยครับ Super Mecha Display นะครับนี่ไงหุ่นตัวใหญ่ สามารถที่หุ่นตัวใหญ่นี่แปลงร่างในสองร่างเป็นมังกรกับเป็นหุ่นนะอันนี้เป็นรวมร่างครับรวมร่างเป็นมังกรเป็นหุ่นนะในตัวเขาก็จะมีทั้งหมดอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนะครับผมก็จะแปลงร่างในสองรูปแบบอืมแปลงร่างก็คล้ายๆกับจะเป็นเออเนี่ยลูกเต๋าเป็นบล็อกอย่างเงี้ยครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับเป็นลักษณะ free form แล้วก็เป็นลักษณะเออเจ็ดเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหลี่ยมนะครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้แปดเหลี่ยมนะครับผมแปดเหลี่ยมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะเสียงลูกลูกเต๋าคล้ายๆแบบนี้นะครับผมส่วนตัวนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลี่ยมอย่างนี้ห้าเหลี่ยมนะมันก็แปลกดีครับผมเนี่ยตัวเนี้ยได้ตัวสีน้ำเงินมาตัวเดียวเพราะว่า แผงใหญ่นะครับผมเขาก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับผมแต่นี้โอ้โหลูกค้ามาดึงไปแป๊บแป๊บแป๊บไปห้าแบบไอตัวนี้สีน้ำเงินเป็นตัวซ้ำก็เลยเหลือตัวสุดท้ายผมเอาก็เอาตัวเดียวก็เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ซื้อมาลองเล่นดูนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวเราก็ได้ดูกันครับผมอ่ะตอนนี้ก็มีสองแบบสองแพ็คเรียบร้อยนะฮะก็หกสิบเจ็ดสิบบาทพอดีโอเคนะครับนี่เรามาแกะแผงนะครับแผงแผงเริ่มต้นที่ตัวเออรูปไข่ก่อนแล้วกันไม่เล่นง่ายดีครับผมอ่ะดูเลยนะครับแบบยี่สิบห้าบาทลุ้นดิว่าเป็นไงแบบไหนยังไงปืบปืบปืบ นะฮะของเล่นก็เงี้ยครับซื้อมาแล้วแกะเล่นแบบเรียบร้อยโอ้โห อืมดูจากจาก ปกเขานะครับนี่แปลงได้ไม่มีอะไรแล้วครับปืบเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะก็ ผมว่า ตัวนี้เอ่ออันนี้จะใหญ่กว่าจาก ดี ไอ วาย นะครับตัวนี้จะเล็กกว่านะครับรูปไข่นะครับผมนะฮะอ่านะลองวัดดูนะครับผมเอาวัดดูไข่นี่ก็ประมาณสักประมาณสักเจ็ดเซนนะครับผมเจ็ดเซนนะความกว้างประมาณสักห้าเซนกว่าห้าเซนครึ่งก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้สีพลาสติกนี่ก็จะดีกว่าเงาแวววาวแวบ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 นะครับผมแต่นี่เอาสีด้านด้านอาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้ครับนะฮะอ่ะ transform ไข่กันดีกว่าครับเพราะว่าตรงด้านหลังกล่องเขาก็ไม่มีวิธีการแปลงร่องแปลงร่างมาสักอย่างนะครับด้านในก็ไม่มีอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แปลงร่างก็คงตามจินตนาการแล้วครับ transform จุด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 เอายังไงก่อนปืบนี่เปิดหางเข้ามาแล้วตรงนี้จะเป็นหางแปด เอาขาออก ปืบนี่ขาโอ้มีระบบกลไกยกขายกแขนปึ๊บออกมาแป๊บแขนก็เด้งขึ้นมาด้วยโอ้โหสุดยอดปึ๊บอ่าแล้วตอนนี้ออกปืบเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นแขนนี่เป็นขา ยังไงต่อนี้สงสัยจะเป็นคีบผมก็ไม่รู้นะก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีวิธีแปลงร่างไม่มีคู่มืออะไรให้ดูนะครับก็หยิบหยิบจับจับดัดดัดยืดยืดดึงดึงเอาแล้วกันนะฮะก็เป็นแบบนี้เองนะครับปืบออกมา อ่าแล้วตอนนี้ก็หมุนได้โอ้นี่หมุนได้ปืบออกมาฮะเรียบร้อยแล้วครับกลายเป็นโอ้โหตัวสัตว์ประหลาดแล้วกันนะครับคงไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองครับนี่ตึ้มโอเค เรียบร้อยแล้วครับสัตว์ประหลาดแปลกๆหนึ่งตัวหน้าตาก็สีก็โอเคนะครับผมก็ทำมาดีนะครับหน้าตาก็เขาก็เป็นเขาไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยโอเคถูกต้องฮะมือนี่คล้ายๆแบบเนี่ยอ้าแบบเป็นเป็นครีมครีมคีบได้ตรงนี้ตรงแต่จะเป็นโอ้โหก้านตุ้งทุ้งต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 ุ้งได้มือไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ขานี่เหมือนกันแล้วก็มีหางหางยาวดีครับด้านหลังก็ประมาณขนาดนี้ฮะวัดวัดแปลงร่างแล้วครับผม แปลงร่างพอแปลงร่างเสร็จแล้วก็ความยาวที่ประมาณสักสิบหกเซนสิบเจ็ดเซนนะครับผมก็ขนาดนี้นะครับผมนี่สวยดีนี่ก็พับขึ้นจะเป็นเออสันหลังปืมโอเคครับจบเรียบร้อยลองแปลงตัวนี้คือตึ๊บตึ๊บนะตัวนี้ก็แปลงได้ฟลืบนี่ก็ยืดขาปลืบออกมาปืบ นะตัวนี้พลาสติกจะดีกว่านะครับผมผมดูแล้วปืบปืบนะฮะนี่ก็ปากอ่าปากอาปากได้อ่าปากได้นี่อ่าปากตรงนี้ก็เขาขึ้นปืบเรียบร้อย อ่ะให้เปรียบเทียบกันครับสองแบบนี่แหละครับไดโนเสาร์สองตัวนะครับผมตัวนี้ปากอ้าไม่ได้นะครับก็จะเป็นแค่นี้เองครับอ่ะสองแบบสองตัวนะครับนี่เรียบร้อยต่อไปเรามาดูตัวนี้กันครับผมนี่ อ่ะสองแบบนะอ่าต่อไปครับนี่ตัดเลย ในสิบห้าบาท ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม อ่าออกมาแล้วครับ อ่า อุ๊อ้าวขาขาตรงนี้หายเป็นอันหนึ่งนี่จะอยู่ตรงนี้เอามาใส่ปุ๊บอันนี้เป็นอาวุธมีอาวุธให้ด้วยอ่าได้แล้วครับผมอาวุธนะครับผม นี่ก็จะเป็นรูปแบบตามหน้าปกของเขานะฮะไปก่อนเอาขาต้องเอาขามาใส่แบบนี้สงสัยจะเป็นแบบนี้มั้งครับ หารูเสียบก่อน อืมน่าจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ นี่ใช่แล้วด้วยเห็นไหมเปลี่ยนลงไปเลยจบเอาก็ได้ขาแบบนี้ แปลกดี นี่ครับก็โอ้โห เป็นอย่างนี้ อันนี้สามารถถึงจะเป็นประเภทรวมร่างนะครับ ถอดใส่ได้นะครับผม โอ้ ก็หาง หางทำไงเอ่ย ไม่รู้เสียบทอย่างนี้เปล่าครับผมผมไม่รู้นะฮะ เพราะว่ามีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลยนะครับผม เออ มือ มือก็ไม่มีนะครับผม เออ เออ ดูรูปสิครับผม ดูรูปสักหน่อยนะครับผม ตามรูปเขา เขาน่าจะมีมือดำๆตรงนี้นะครับผม เนี่ยตามรูปแบบนะครับผมเขาจะมีมือดำๆตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับผม มือดำๆ มือดำๆไม่มีเลยครับผม ก็จะมีแค่นี้เองนะครับ โอ้ อื้อหือ นี่ไงครับ เนี่ย เล่นของเล่น Knock Off ก็แบบนี้นะครับ ก็มาเสี่ยงเอานะครับผม ดีบ้างไม่ดีบ้างไงครับผม ปากนี่อ้าไม่ได้นะครับ หัวไม่ได้ ก็มีแค่นี้เองครับ ต่อเข้าไปปืบเรียบร้อย อ่ะ ไม่มี ไม่มีมือ ไม่มีมือนะครับผม มือตรงนี้ก็ไม่มี ก็เป็นแค่นี้เอง โอ้ ไม่เป็นไรครับ น่ารักดีนะครับผม อาวุธก็ไม่รู้จะถือตรงไหน เพราะไม่มีมือนะครับผม เสียบก็ไม่ได้นะฮะ ก็แค่นี้เอง จบ ปรากฏว่า โอ้โห ไม่เหมือนปกนะครับผม เนี่ยฮะ ของเล่น Knock Off ไม่ตรงปก อันนี้ก็จะมีมือตรงนี้นะครับผม นะฮะ ปรากฏว่าอันนี้ไม่มีมือให้เลย ไม่รู้มืออยู่ตรงไหน เนี่ยหาไม่เจอฮะ ก็มีแค่นี้เองนะครับผม โอ้ โอ้โห แพงกว่ายี่สิบห้าบาทอีกนะครับผม ยี่สิบห้าบาทนี่น่าครบยังดีกว่านะครับผม นี่ของ Knock Off ก็เงี้ยดีนะครับ ซื้อมาแค่ตัวเดียวก็มาลองเล่น อ่า แต่ว่าแปลกดีนะครับผม ตึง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 ด้านหลังแบบนี้ อ่ะ วัดขนาดตัวให้ชมนะครับ ว่าขนาดไหนนะครับผม เอาที่ว่าความสูงเขาแล้วกัน ก็อยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ สิบเซน สิบเอ็ดเซนนะครับผม นะฮะ สิบเซน สิบเอ็ดเซน แต่ว่าผมชอบตรงสกรีนตรงนี้ครับ สีทองนี่สวยมากๆเลยนะครับผม ปากอ้าไม่ได้นะครับผม ก็จะแค่นี้เองนะครับผม อ่ะ ไดโนเสาร์ก็จะเป็นแบบนี้หางก็แปลกๆดี อาวุธก็ไม่รู้จะถือตรงไหนนะครับ ไม่มีรูให้เสียบ อ่า นี่ก็เป็นแค่นี้ นี่ เดี๋ยวลองแปลงร่างเป็น เออ เนี่ย เรียกว่าอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลี่ยมดูครับผม มันจะแปลงได้ไหมเอ่ย ห้าเหลี่ยมทำยังไงเอ่ย นะฮะ อ่า ลองดูสิ ก็ดูแล้วก็งงๆครับผมเนี่ยฮะ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คงจะเอามา เอ่อ ประกอบกันแบบเนี้ยนะฮะ แต่แล้วก็พับตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เอามาใส่เข้าตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ก็มาเสียบเข้าไปแบบนี้เองนะครับผม เนี่ยแค่นี้เองครับผม ก็จะได้เป็นลักษณะของ เอ่อ ห้าเหลี่ยมฮะ แบบนี้จบนะครับ ก็ดูแล้วก็แปลกๆดีนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้นะง่ายมากเลยครับผม ผมชอบมากเลยครับ จาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ แปลงร่างง่ายๆเลยครับ จบนะครับ แถมมีมือเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ยืดขามาได้ในมือเขานะครับ ก็จะเป็นเงี่ยงขาแบบนี้ ปุ๊บ นี่จบ ก็จะเป็นไดโนเสาร์แปลกๆนะฮะ มาแล้วครับนี่ก็เป็นบล็อกเนี่ยเปรียบเทียบกับด้านนี้นะครับผมอ่าแปลกดีครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆนะครับผมอ่าหุ่นไดโนเสาร์แปลงร่างกันแปลกๆครับมีทั้งไข่นะสองตัวสองแบบนะครับผมให้ชมนะครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวก็เออมาดูกันใหม่นะครับผมอ่ะวัดขนาดให้ดูสักนิดนะครับผมเป็นเออบล็อกแล้วก็อยู่ที่ประมาณสักหกเซนครึ่งแค่นี้เองครับผมนะฮะก็แปลกดีนะครับผมสี่สิบห้าบาทแต่ว่าไม่ครบตัวนี้สวยกว่านะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับนี่ได้ดูสวยๆแล้วตัวนี้ก็เล็กกับใหญ่สวยอันนี้ก็เป็นบล็อกเหมือนกันนะเข้าท่าดีนะครับผมอ่าฮะคลิปนี้ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ